รอวันนี้มานานครับ อยากเจอคนนี้มานานแล้วข้ามกันไปข้ามกันมา เพื่อนก็พูดถึงนะครับ เราอยากสัมภาษณ์เขานะ แล้วก็ชวนมาที่ร้าน วันนี้ยินดีต้อนรับครับ พี่ต่อเดอะแบกครับ เย้
ก็เหมือนคนสมัยก่อนนะทำงานอายุ60 กะว่าจะเที่ยวแต่
อืม
โชคร้ายอ่ะโดนไล่ออก
อืม
แล้วพอมาจากลาวเข้ามาเมืองไทยปุ๊บโทรศัพท์เข้ามาเว้ยไอเราก็นึกว่าอะไรปะ นึกว่ามิจฉาชีพจริงๆที่อย่างเนื้อโทรมาแบบว่า
หรือไม่ก็ทวงหนี้ วันนี้เขาคุยกันสบายๆนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ต่อเดอะแบกอีกรอบนึงครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับมาเยือนร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Impact Outdoor and Camping เมืองทองธานีนะครับพี่ขับรถมาไกลมากวันนี้
ไกลมาก
กำลังกังวลว่าจะกลับบ้านเนี่ยปลอดภัยไหม
กี่โมงเนี่ย
ได้อยู่นะ
ก็ดูเวลา
ได้อยู่จะ4 ทุ่มแล้วอ่ะผมอยากจะบอกว่าผมยินดีมากที่ได้เจอนะครับเราไปเดินเบตงด้วยกันนะครับ
ดูแล้ว ครับขอบคุณมากครับ แต่เราสวนกันนะ
เราสวนกันแล้วก็ได้ดริงก์กันนิดหน่อยคืนนั้น
นิดนึง ใช่จะเจอกันครับ
นะครับ แต่ว่าพี่ต่อเนี่ยสำหรับผมอ่ะเป็นตัวแทนของนักท่องเที่ยวเป็นนักเดินป่า ก่อนที่จะมาเป็นพี่ต่อเนี่ยก่อนคนที่มาดูคลิปเนี้ยก็อยากจะให้รู้ว่าที่มาที่ไปยังไง อะไรที่ทำให้พี่เป็นแบบตัวแทนของนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับพี่
คือผมมาเที่ยวตอนอายุ40กว่าแล้ว
40
40กว่าก่อนหน้านั้นอ่ะก็เหมือนคนสมัยก่อนนะทำงานอายุ60 กะว่าจะเที่ยวแต่
อืม
โชคร้ายอ่ะโดนไล่ออก
อืม
ตอนสมัยทำงานก็ทำงานปกติแหละแล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆต้องบอกก่อนว่าผมจบวิศวะมา
ครับ
แล้วก็ไม่รักดี
อืม
อยากเป็นครีเอทีฟ
อืม
ก็มาทำสายครีเอทีฟอยู่สักเกือบอายุ20อายุ 40อ๋ออยู่เลย
20
ก็ทำจนถึงอายุ40จังหวะโควิดด้วยนะก็มีปัญหาเรื่องบริษัทแล้วก็โดนไล่ออกมา
อืม
ก็จริงๆต้องบอกว่าเที่ยวจนโดนไล่ออกเนี่ยคือผมครับพอเราออกจากงานเนาะตอนนั้นผมได้เงินมาก้อนหนึ่งผมก็มองว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเรามีเงินหนึ่งก้อนอ่ะถ้าเราเที่ยวอย่างเดียวอ่ะอยากรู้ว่าชีวิตเราจะจบตรงไหน
เที่ยวอย่างเดียวเหรอพี่
จริงๆผมเที่ยวอยู่พักหนึ่งประมาณ4ปีมั้งจนเงินใกล้จะหมดอ่ะโชคคนเรามันดีอ่ะผมก็ไปส่งประกวดเรื่องของนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผมจำได้ช่วงนั้นแบบคน
โอ้ไวรัลเลยไวรัลเลย
หลายเพจเลยส่งตัวเองเข้าประกวดด้วยซึ่งผมว่าตามพี่อยู่ตอนนั้นเราก็รู้ว่าพี่ต่อเนี่ยเข้าร่วมด้วย
ถูก ตอนนั้นเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยต่อมึงส่งสิวะเผื่อมึงจะได้เป็นแบบนั้นแต่เราไม่ได้คาดหวังนะ
อืม อืม
ตอนนั้นผมจำได้เลยผมอยู่ที่ลาวแล้วพอมาจากลาวเข้ามาเมืองไทยปุ๊บโทรศัพท์เข้ามาเว้ยไอเราก็นึกว่าอะไรปะ นึกว่ามิจฉาชีพจริงๆที่อย่างเนื้อโทรมาแบบว่าสวัสดีค่ะเนื้อบลาอะไรนะไอ้เข้าไปแบบไปนักท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วก็เริ่มงงเว้ย
หรือไม่ก็ทวงหนี้ นักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็คือเหมือนเข้า20คนไง
อ๋อ
เข้ารอบก่อน ไอเราก็แบบเฮ้ยเงินก็ไม่มีแล้ว
อืม
แต่ต้องไปเอา iPad เขาจะให้ iPad เครื่อง
เขาให้ iPad
ถูกต้อง
อืม
ก็เข้าไปปุ๊บแล้วก็ทำกิจกรรมสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยไอเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกเพราะว่าตอนนั้นผมมันยังแบบเพจมันยังแบบไม่ได้ใหญ่อะก็ด้วยความว่าจังหวะผมด้วยเนาะ
อืม
เขาเรียกว่าคนเรามีจังหวะชีวิต
ครับ
ผลประกาศออกมาว่าผมได้เป็นนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เออใช่
โอ้โจากคน
วันนั้นนี่แบบ เป็นไงพี่
เงินจะหมดแล้วนะตอนนั้นผมไปเที่ยวทั่วประเทศไทยเลย
อืม หน้าที่ของเขาคือเขาบอกให้พี่
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
และให้เงิน
โอ้โห เป็นอาชีพที่ทุกคนแบบอิจฉามากแน่นอน
คือจริงๆไม่รู้จะอิจฉาผมดีหรือเปล่านะมันเป็นการจ้างเที่ยวที่ได้เงิน
ที่ใช้ชื่อว่านักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคนแรก
ท่องเที่ยวอย่างประเทศไทย 4 เดือนแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนั้นเราเที่ยวเป็นแบบสหก็คือไม่ได้เดินป่าอย่างเดียวไปเที่ยวแบบแนวแบบวัฒนธรรมไปเที่ยวในงานที่มีอีเวนต์
อืม ครับ อืม
ไปดูชุมชน
อืม
ก็ถือว่าได้เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆว่าการท่องเที่ยวของเราอ่ะมันมากกว่าแค่การเที่ยวอย่างเดียว
อืม
เราชอบเที่ยวทะเลแล้วไปทะเลไปเที่ยววัดก็เลยทำให้เรารู้ว่าการท่องเที่ยวมันมีหลากหลาย
ซึ่งตอนนั้นคนเสพสื่อได้หลากหลายเลยเพราะพี่ต่อแบบเดินทางทั้งหลากหลายแล้วก็ไปเที่ยวหลายสถานที่หลายจังหวัดอ่ะถัดมา
ถูกต้อง ใช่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  ครับ
หลายคนก็อยากจะรู้แหละพี่ว่าหนึ่งในประเภทของการเที่ยวเนี่ย
อืม
มันก็คือประเภทของการเดินป่า
อ่า
ทำไมถึงเลือกมาเดินป่าพี่
จริงๆเมื่อก่อนอ่ะผมเที่ยวอ่ะเป็นอุทยานคือผม
อืม
เมื่อก่อนโลกอินเทอร์เน็ตมันยังไม่กว้างขวางเนาะข้อมูลต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างน้อยคือเราไม่ได้มีเพื่อนเราก็ไม่รู้แล้วก็ที่อุทยานอยู่ก่อนแล้วเขาใหญ่บ้างไปเจ็ดสาวน้อยบ้างไปเอาอุทยานไหนที่อยู่ละแวกที่เราขับรถไปได้อ่ะเราไปหมด
ผมก็ไปนะ
แต่เราไม่รู้
แต่ก่อนเราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีโลกใบนี้อยู่ใน
ไม่รู้ไม่รู้จริง
เออ
แล้ววันหนึ่งอ่ะตอนผมจำได้เลยผมไปช่องเย็น
โมโคจู
ก็เผื่อแฟนว่านี่เฮ้ยเราไปต่อไหมบังเอิญว่าดูจากแผนที่อ่ะมันใกล้ๆกับเขาหลวงสุโขทัย
อ่าขยับไปอีกนิดนึงจะเป็นสุโขทัยอ่า
นี่คือป่าแรกเลยนะ ก็ใช่ก็แบบเป็นเหมือนรถทิพย์อ่ะแล้วก็เตรียมของกันไป
อืม
ขึ้นเขาหลวงโอ้เชื่อไหมมันเป็นการเปิดโลกครั้งแรกเลยอ่ะการท่องเที่ยวแบบเนี้ยมันมีอยู่ในโลกผืนนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเว้ย
แบกของไปเอง
ไปเขาไปเองไป camping
ไป camping ไปนอนในป่า
ไปเดินในป่ามีเต็นท์
มีเต็นท์
มีทำอาหารต้มมาม่า
อืม
แล้วก็มีความเหนื่อยล้าเดินในป่าจริงๆตอนที่ผมไปคนน้อยพอเดินครั้งแรกรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่จริตเราเลยเว้ย
เออ
มันและใช่จริตหลังจากนั้นก็เริ่มหาก็ไปสันหนอกวัว
อืม
ช้างเผือกคือตอนนั้นเราไปในป่าที่มันเป็นป่าตลาดเนาะเพราะว่าหนึ่งข้อมูลมันหาง่าย
ครับ มันมีคนเคยให้ข้อมูลไว้แล้วอยู่แล้วที่พอเราพอจะหาได้เราก็ไปที่นี่แหละ
ถูก ก็ ใช่ใช่พอเราเริ่มต้นได้นะ
อืม
เราต่อยอดได้
อืม
แล้วก็จะเริ่มไปเรื่อยๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเจอคือผมไปเที่ยวสันหนอกวัวผมเจอเพื่อน
ได้เพื่อนใหม่
ไปเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่มึงไปเที่ยวนี้ไหม
อืม
เราก็ว้าวดิ
โอ้ชวนกันไปอีก
ก็ชวนกันไปเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะที่เราได้ออกเดินทางที่มันแตกต่างจากอุทยานไปเป็นการเดินป่าและใช้ชีวิตแบบนั้น
เฮ้ยผมชอบคำนี้นะคำว่าจริตมันถูกกับจริตของเราพอบอกว่าเฮ้ยมันได้เดินป่าแล้วมันตรงกับจริตของตัวเอง
ถูกต้องคือ
อธิบายนิดนึงนะคำว่าจริตมันหมายถึงว่าเราชอบอะไรในนั้น
การเดินป่าเนี่ยที่บอกว่าจริตอะจริตเนี่ยมันต้องรอเวลานะ
อืม
มันไม่ใช่อยู่ดีแล้วแบบจะเจอปั๊บปั๊บเลยนะ
อืม
วันนั้นนะผมไปเดินป่าและผมรู้สึกว่าอยู่กลางป่าคนเดียวแล้วก็ได้มองต้นไม้ได้มองสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
ได้ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงน้ำตกอะไรไปเรื่อยเดินทุกย่างก้าวที่เราเดินไปเนี่ยเราได้เห็นสิ่งที่หนึ่งเสียงที่เราไม่เคยได้ยินอะเราก็เลยมองว่าเนี่ยมันคือใจเราอะ
อื
ก็เลยเดินมาเรื่อยๆ
แต่ว่าระหว่างทางอ่ะพี่ต่อก็ถ่ายทอดประสบการณ์มาด้วย
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
ถ่ายรูปด้วยทำคอนเทนต์ด้วย
ผมเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วเราเป็นครีเอทีฟเนาะ
อืม
พื้นฐานเราเป็นครีเอทีฟมาก่อนเราก็มองว่าเนี่ยเราจะสื่อสารพวกนี้ให้คนที่เดินตามหลังเราอ่ะหมายถึงว่าคนต่อไปที่จะมาเนี่ยหรือคนมือใหม่หรือว่าคนที่กำลังหาข้อมูลเนี่ยหาจากไหนไอ้ภาพสวยๆอ่ะผมว่าคุณก็ถ่ายได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าผมทำได้มากกว่านั้นคือเอาสิ่งที่ผมถนัดมาเป็นความรู้เป็นอินโฟกราฟิกเรื่องของข้อมูล
ซึ่งฉีกมากตอนนั้นนี่แบบในตลาดนี่แบบภาพของพี่ต่อนี่แบบปราณีตมากไม่เหมือนใครเลยแบบใครเห็นแบบผมนั่นเลื่อนฟีดนะตั้งแต่ก่อนนะตอนจนถึงตอนนี้ผมรู้เลยว่าอันเนี้ยเดอะแบกเป็นคนทำแน่นอน
ขอบคุณมากครับ ต้องโดนอ่ะ ก็ ครีเอทีฟอ่ะมันอยู่ในทุกวงการมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในเรื่องของงานศิลปะสำหรับผมอ่ะเอามาใช้ในกับการเดินป่าของผมมันก็ทำให้คนหลายๆคนอ่ะพูดตรงเลยนะทุกวันนี้ผมว่าหลายๆคนน่ะชอบสิ่งที่ผมทำจะมากจะน้อยแค่ไหนผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่ามันมีประโยชน์แน่นอน
อืม อืม